นะครับก็มาเจอผมแล้วนะครับ วันนี้ก็อยู่ในเวลา7 โมงเหมือนกันนะครับ ผมเพิ่งถ่ายคลิปไปเมื่อกี้หวังว่าคงจะลงได้นะครับ เราจะเล่นเกมนี้กันเป็น part ที่2นะครับ นี้ เราจะไม่ให้เล่นแบบเก่านะครับเราจะมาเล่นเป็นแบบด่านนะครับเกมนี้พูดตรงๆมันเสียตังค์นะครับ ถ้าโหลดจาก4shared แล้วฟรีแต่พอเข้ามามันจะให้บอกว่าเล่นสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยว มันบอกว่าเดี๋ยวมันจะมีคำว่าเสียตังค์แบบเสียตังค์ไปเลยอะแบบของจริงอะ <coughs> มันจะเก็บตังค่าเน็ตเราอะ นั่นแหละหรือไม่ก็ค่าโทรศัพท์ค่าโทรเรานั่นแหละ มันจะเก็บ ไม่ใช่ มันจะเก็บผมก็ยอมเสียไป มองเก็บถ้าแบบทดลองเล่นอะไรพวกนี้มันก็จะให้เล่นสักแป๊บนึงแล้วมันก็จะตัดไปเลยมันก็จะไปตรงหน้าจอ ซื้อเกมอะไรพวกนี้ <coughs> มันก็มีเสียเงินอยู่300-500 บาทอะแต่ถ้าเล่นแบบเล่นไปเลยอะ400 บาท500 บาทมันแบบ เล่น3 วันอะ500 บาทอะ นั่นแหละ แล้วก็ เข้าเรื่องกันเลย ตัวเกมนี้ก็จะมาสอนโหลดนะครับ ใครไม่อยากเสียตังค์ก็ใครอยากเล่นก็ตัดสินใจเสียตังค์เอานะครับ เพราะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ มีไม่หลายสีนะครับ เฮ้ย นั่นไง โดนเยอะสุดไอ้นี่ เราโดนเยอะสุดตามมัน <coughs> เชื่อดีมันเล็งไอ้นี่ เอาระเบิดวางแน่ นั่นเนี่ยครับเราระเบิดวางนะครับ บึ้มมันก็ตายไปด้วย มันตายเลยแหละ มันตายนั่นไง อันนี้ตายไหมวะ ไม่ตาย ตายแล้วนะครับ สู่ความว่างว้างอันไกลโพ้น โอ้ กูตายแน่ บึ้ม นั่นไง แม่อัพคลิปเสร็จแล้วนะครับ ตายแน่ โอ้โห101เองเออ น่าจะ99ยังไงพวกมันก็ต้องแพ้ หนึ่ง ชดีมาถูก ไม่ถูก โง่จุงเบย เดี๋ยวแกก็ตายแล้ว อันนี้แล้วกัน ตามมัน แล้วก็ตายต่อกันเดียว สู่ความว่างว้าง จะไม่ปล่อยให้มันฆ่านะครับ ตรงนี้นะ วาร์ป เนี่ย จริงๆเดินมาก็ได้นะ สอง หนึ่ง บึ้ม หมู โคตรฉลาดอะ แล้วก็ตาย นี่ตายแล้ว เสียใจด้วยนะ จริงๆฉันก็ไม่อยากทำร้ายหรอก แต่มันจำเป็น หนึ่ง ศูนย์ บึ้ม อย่างสง่างาม อันนี้ก็ตายนะ อันนี้ก็ตายไปด้วย อันนั่นไม่ตายหรอก สาม สอง หนึ่ง ตาย คือว่าทำไมโง่จัง ตายเอง ตัวเองตายเองนะ ตาย ในศพเพื่อนเรา ศพเพื่อน หาศพเพื่อนอยู่นะครับ เฮ้ย ไม่ใช่หรอก ไม่ใช่หรอก ใช้นี่แล้วกัน ยอมสละชีวิตเพื่อประเทศชาติ หนึ่ง ตายแน่ โอ้ แพ้ ว่าแพ้ได้ยังไง ว่าแพ้ได้ยังไง สโลโมชั่นนะครับ ไม่ต้องดูแล้ว โอ้ย โอ้ แล้วแพ้ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเท่านี้ครับ สวัสดีครับ